อยากจะถามว่าคุณเคยแอบรักใครไหมครับ
แอบรักใครอะครับก็ต้องบอกว่าเคยอยู่แล้วพี่ก็ช่วงนั้นประมาณมสอง
ม.2 เลย
มสอง
ตอนนี้รักใครแล้ว
แอบรักดิ
ยังเล็กอยู่เลยนะยังเล็กอยู่เลยนะ
อะไรเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็ก
อ๋อตัวเล็กก็ตอนมสองผมเคยแอบรักผู้หญิงคนนึง
ครับ
ซึ่งแบบว่าสวยมากญี่ปุ่นเลย
โอ้โห AV Idol เลยวะ AV Idol นะ
ต่ำกว่านั้นนิดนึง
ต่ำกันนิดนึงโอเค
เออชื่อว่าโม
แล้วเป็นไงลงเอยไงดีกว่า
ก็
กรอเลยเร่งไปตอนจบเลย
เร่งเลยเหรอแป๊บนึงนะ
ใช่
ก็รักกันแล้วครับ
อ้าวแอบรักแล้วก็พิชิตเลยรักเลยแล้วเลิกกันยัง
ใช่ ก็อีกเลย
ก็อีก
เลิกกันแล้วครับ
เอาตั้งแต่เด็กเลยครับแอบรักอาจารย์ตอนอนุบาล2ครับยังจำชื่อแม่นเลยชื่อครูอ้อยน่ารักมากเขาเป็นครูอนุบาลที่สวยที่สุดในโรงเรียนเด็กๆก็จะอยากอยู่ใกล้เขาเพราะเขาตัวหอมพอโตมาหน่อยก็มัธยมแล้วกันผมแอบรักเพื่อนคนหนึ่งแต่แบบ
มัธยมไปแล้ว
ฮะ
เด็กไหม
มัธยมไงโอ้ยใหญ่ตั้งแต่ประถมแล้วใหญ่ตั้งแต่ประถมแล้ว มีเพื่อนสนิทอยู่ในห้องแต่เขาแบบดันชอบเพื่อนผม
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
เฮ้ยผู้หญิงนี่ครับ เขาอะชอบเพื่อนผมแต่ผมอะชอบเขา ผมก็ได้แค่แอบเชียร์ว่าแอบช่วยเขาว่าเออเนี่ยเดี๋ยวคนนี้จะไปคนนี้นะเหมือนแบบจับคู่ให้เขาอะแอบรักเนี่ยเป็นความรู้สึกที่เจ็บที่สุดแล้ว เคยแอบรักใครแล้วไม่สมหวังหรือเปล่า
ไม่เคย
พี่นี่แหละโดนมาแล้ว
คนอะไรไม่รู้โคตรน่ารักเลยพี่
พี่ชวนเขามาดูหนังกับผมได้ปะ
เพลงที่ซึ้งหัวใจเป็นท้องทะเลกว้างไกล ในวันที่สวยงาม เพราะฉันมีรอยยิ้มของเธอได้ทำให้อุ่นใจแม้จะต้องเหน็บหนาวเพียงใด